สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาบอกกับ คุณแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ ที่ ก้านดอกไม้กวาดหลุดร่วงนะครับ เวลาเรากวาดบ้านนะครับ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีภายในบ้านเนี่ยแหละครับ ทุกคน นั่นก็คือซันไลต์ครับทุกคน ซันไลต์เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาในการหลุดร่วงของก้านดอกไม้กวาดได้ยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับทุกคน นี่ก็คือซันไลต์ที่พี่กิตเทใส่ ตลับตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็แตะๆเขาครับทุกคน แล้วก็เอามาชโลมลูบ ตาม ก้านดอกไม้กวาดนะครับ แบบนี้ครับทุกคน แบบนี้ ลูบไป นี่ผมไม่ได้ทำมั่วๆนะครับทุกคน เดี๋ยวท้ายคลิปอ่ะ ผมจะมี คลิปให้ดูว่าผมเอาสูตรลับเคล็ดลับเนี่ยมาจากที่ไหนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำขึ้นเองนะครับ ผมได้มาจากเซียนที่เขาทำไม้กวาดขายโดยเฉพาะด้วยนะครับ แล้วก็เคยออกรายการทีวีด้วยนะครับ สำหรับพี่คนนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนได้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนก็ทำตามผมไปก่อนลูบไป โอเค ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะ โอเคแล้วนะครับ นี่ทุกคน แบบนี้ แค่นี้ปัญหา ก้านดอกไม้กวาดก็จะไม่หลุดไม่ร่วงแล้วครับทุกคน เอาล่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่กิตด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปที่พี่กิตเอาสูตรลับมาจากพี่เขากันเลยครับทุกคน แล้วก็พี่กิตก็จะขอลาทุกคนไปตรงนี้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
ซันไลต์ล้างจาน
ใส่เพื่อหยัง
บ่ให้มันมีดอก
เจ้าบอก
เออ
โอ้ยนี่เทคนิคเลยเด้นี่
ใส่มีคนเดียวนี่แหละที่เฮ็ดที่ซื้อไม่ใช่ต้องเป็นสีเหลืองจะสีอื่นใส่บ่ได้
บ่ได้รู้อีหยังเด้นี่เพราะว่ากวาดก็กวาดแล้วก็
มันที่จะไม่กวาด
แล้วอันเที่ยวกวาดแต่ไอ้ดอกมันนี่ออกเพื่อสิเบิด
ไม่กวาดธรรมดา
โอ้นี่เทคนิคเจ้าเลยนะนี่
เนี่ยเราต้องติดขยี้ยังก่อน ตะกี้ต้องขยี้ก่อน
โอ้ยบ่ได้รู้เรื่องอีหยังนำเลยนี่
บ่มีใครเฮ็ดดอกมันแพงเดี๋ยวนี้ขนาดเติมไม่ 3 ปี
แล้วมันใส่แล้วมันใส่งานได้แม่นบ่
กว่าจะเลย
โอ
ใส่อีกเป็น้ปีพุ่น2 ปีบางคน3 ปีบ่พังอยู่
โอ้นี่พี่น้องเทคนิคเพิ่นซื้อไม้กวาดเพิ่นต้องเอาสไลด์มาลูบกันเพื่อที่สิให้ไอ้อิหยังฝอยๆนี่มันออก
เออ ร้านนี้ คือจะ เอามัน เนี่ยต้องขยี้ก่อนเมื่อกี้เห็นบ่
อืม
ใส่ถุงอยู่บ่นี่
บ่จ้ะ
พอไปบ่
พอก็ได้จ้ะ
เออ
เนี่ยพี่น้อง ซื้อไม้กวาดนำเพิ่นเทคนิคเพิ่นต้องเอาสไลด์กวาดดอกมันออกมาสั่น
นี่เขาเฮ็ดแต่มันแพงแพงทั้งไร่
นี่คือเทคนิคเลย เฮ้ยคือดีแท้ความรู้ใหม่
ไม่กวาดออกรายการทีวีนะครับ
ออกรายการทีวีพุ่นบ่จ้ะ
เออ
ทีวีใส
ช่องไทยรัฐทีวีมันจะปี 63ไปเปิดเมืองที่เรารายการหลงรักยิ้ม
บ่ เอ้าบ่
ฟังไทยรัฐทีวี
โอ้ เพิ่นดังจนได้ออกทีวีว่าซั่น
ผมผู้เดียวนะได้ออก
เทคนิคเพิ่นเนาะจ้ะ โอ้ยโชคดีตัวนี้มาพ้อความรู้ใหม่ๆ
อ๋อขายอยู่นี่ทุกมื้อปกติผมกลับ
จ้ะจ้ะ
ได้แล้วสงกรานต์ขายที่นี่จันทร์ถึงเสาร์
อืม อันนี้
ลูกค้าประจำ
เขาเอิ้นอันของถมสำเพ็ง
อันนี้บอกมหาจักรเพราะว่ามันอยู่นอกวัด
นี่ล่ะอันเดียวกันนี่แหละเยื่องๆกันหมดเลย นี่พี่น้องเทคนิคเพิ่นซื้อไม้กวาดนำเพิ่น
ขอบคุณครับ
เอาสไลด์ขยี้ดอกให้
เออไม่กวาดโอท็อปมันจะแพง
ดีดี จ้ะจ้ะจ้ะ
อันนี้ก็ไม่กวาดคัดดอก
โอ้จ้ะจ้ะ
อันนี้บ่ได้คัดดอกมันแข็ง
จ้ะ
มันแพงมันถือก็กัน
ดีดีดี เดี๋ยวไปเผยแพร่ต่อเด้อเทคนิคเจ้านี่
พุ่ม เอาเลย
จ้า
สบายใจเลย
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเผื่อมีคนเนี่ยว่าบ่รู้
ครับ คนที่
หนึ่งในนั้นข่อยก็บ่รู้เด้ว่าต้องเอาสไลด์มาลูบ
คนเที่ยวเขาไม่ขายเขาบ่เฮ็ดเพราะว่ามันเปลือง
จ้า
เงินกับสไลด์นั่น
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อันนี้เฒ่าแก่เองก็เลยเฮ็ดให้หมด
จ้า
จะได้ใช้โยน
เออ เทคนิคใหม่ความรู้ใหม่จ้ะ
จ้ะ